ต้นนี้มีอายุ 2 ปีค่ะ ปีนี้ติดลูกปีแรก ลูกเต็มต้นสมบูรณ์ค่ะ มะม่วงต้นนี้คือพันธุ์มหาชนก จุดเด่นคือมีผลขนาดใหญ่ รูปทรงยาวเปลือกหนา รสชาติอร่อย ผลดิบเป็นสีเขียวรสเปรี้ยว พอสุกแล้วผิวจะสีเหลืองทองจนถึงสีแดงทั้งผลสีสวยค่ะ โดยทั่วไปนิยมปลูกกินผลสุก เมื่อสุกจัดจะมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว รสชาติหวาน หอมเนื้อแน่น เปลือกหนา และเมล็ดลีบบาง รสชาติถูกใจคนไทยมาก มะม่วงมหาชนกเป็นมะม่วงพันธุ์ที่คนไทยนิยมปลูกกินผลสุก เกิดจากการผสมข้ามสายพันธุ์โดยบังเอิญ ระหว่างพันธุ์ซันเซ็ตนะคะ กับพันธุ์หนังกลางวันค่ะ จึงเกิดเป็นมะม่วงพันธุ์ใหม่ เลยตั้งชื่อว่ามหาชนก หรือราชาทรงโปรด เพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร มะม่วงมหาชนกเป็นพันธุ์ที่ได้จากต้นที่ปลูกโดยการเพาะเมล็ด พ่อแม่มะม่วงพันธุ์ซันเซ็ตกับพันธุ์หนังกลางวันนำไปทดลองปลูกไว้ที่สวนอำเภอลี้จังหวัดลำพูน เริ่มปลูกครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2529 จนในปี 2533 ออกผลผลิตเป็นครั้งแรกค่ะ ต้นเขาจะสูงเต็มที่อยู่ที่ 5-10 เมตรนะคะ ทรงพุ่ม 3-6 เมตร ชอบแสงแดด ต้องรดน้ำนะคะ ถ้าฝนไม่ตกหรือว่าดินไม่มีความชื้นพอค่ะ และควรให้น้ำอย่างสม่ำเสมอวันละ 1 ครั้งนะคะ เราสามารถปลูกได้ในดินทุกประเภทเลยค่ะ ออกดอกเดือนกุมภาถึงมีนาคมค่ะ เก็บเกี่ยวผลผลิตประมาณเมษาพฤษภานะคะ ปลูกง่ายดูแลง่ายได้ผลผลิตเร็วแบบนี้ อย่าลืมซื้อหามาปลูกกันนะคะ รสชาติหวานอร่อยถูกใจแน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะคะ คลิปหน้าเราจะพาไปดูต้นอะไรบ้าง อย่าลืมติดตามกันนะคะ ขอบพระคุณค่ะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ